มาที่เรื่องราวของเพื่อนๆก่อน
อืม
แน่นอนว่าเพื่อนสนิทเนี่ยก็ต้องออกมาแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ว่าใครเนี่ยเอาเรื่องนี้มาปล่อยมันมีผลกระทบอะไรบ้าง
อืม
เริ่มกันที่คุณแอนนากันก่อนเลยนะคะ เพื่อนสนิทของคุณแตงโมค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความหลังจากที่มีเรื่องราวดังกล่าวมันถูกเปิดเผยออกไป แล้วก็มีข้อความว่าไม่ว่าใครที่ใช้เครื่องโมอยู่ หยุดเถิด ถ้าจะทำอะไร ขออย่าเอาโมมาใช้ จะอวดอวตารภาคไหนก็ว่าไป ล่าสุดมีการทักไปหาฮิปโป ทักหาเบิร์ด งงมาก อย่าทำเลย มันไม่ดีหรอก ถ้ามีหลักฐานก็ลงไป
ค่ะ
แต่ไม่ใช่แอบอ้างแบบนี้ไม่น่ารักเลย แต่สุดท้ายเนี่ยโพสต์นี้ก็ถูกลบไปในเวลาต่อมา คือคุณแอนนาเธอลบเอง
อืม ค่ะ
จากนั้นคุณแอนนาก็ได้โพสต์นะคะ อีกหนึ่งข้อความบอกว่า เอ่อ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำบุญ เป็นเจ้าภาพงานบวชอุทิศนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรกับคุณแตงโม รวมถึงพ่อเลี้ยงของคุณแอนนา แล้วก็มีแคปชั่นว่าในขณะที่หลายๆคนบอกว่าแอนนาไม่รู้ร้อนรู้หนาว เลิกหิวแสง แอนนาคิดทุกวันว่าเราจะทำยังไง ให้เพื่อนไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปเป็นนางฟ้า ไปมีความสุข สิ่งที่ทำไม่ได้เพิ่งทำ แต่ทำมาตลอด คนรัก คนรักกันกัลยาณมิตร จะมีแต่สิ่งดีๆมอบให้ตลอดไป นี่เป็นส่วนของคุณแอนนาก่อนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาในส่วนของคุณฮิปโปกันบ้าง คุณฮิปโปก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเพิ่งทราบเรื่องราวเลย ตอนที่มันเกิดเหตุใหม่ๆเลยนะ แล้วก็ยืนยันว่าบรรดาเพื่อนเนี่ยไม่มีใครจะไปรู้
อืม
account ของคุณแตงโมเลย มันเป็นข้อมูลส่วนตัว
ค่ะ
แล้วคุณแตงโมก็ไม่ได้รับงานรีวิวงานในแบบเพจ Facebook ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องให้ account ใครเอาไว้ โทรศัพท์มือถืออะไรเนี่ยก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่อง ถ้าหากใครจะเข้า Facebook Account นี้ได้ ก็อาจจะต้องมาจากเครื่องอื่น
อืมค่ะ
นะคะตามปกติระบบของ Facebook เนี่ยถ้าเราเล่นมันจะมีการแจ้งเตือนใช่ไหมคือตอนแรกเนี่ยในในช่วงแรกๆมันจะแค่ให้ใส่
อืม ใช่ค่ะ
password
อืม
แต่เดี๋ยวจะต้องมีการยืนยันตัวตน
ใช่ค่ะ
เป็นสองชั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ทั้งนี้ในส่วนของคุณกระติกเลย เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัว ดูเรื่องงานคิวงานแล้วก็เป็นเพื่อน
ค่ะ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงรูปที่ถูกเปิดเผยออกมา รูปที่เจ้าตัวเนี่ยหันหลัง ก็บอกว่าคุณแตงโมเป็นคนถ่ายในช่วงเวลาขากลับหลังจากไปทานข้าว ซึ่งรูปนี้ที่จะต้องมีก็คือมีในเครื่องคุณแตงโมด้วย ไม่ใช่แค่รูปของในเครื่องเธอเท่านั้น
ค่ะ อืม
เนื่องจากตำรวจเนี่ยได้โทรศัพท์คืนไปเป็นสัปดาห์แล้ว ก็ไม่รู้นะว่าโทรศัพท์เนี่ยไปอยู่กับใคร ก็ถ้าอยู่กับใครก็อาจจะเป็นคนนั้นที่เอาไปโพสต์หรือเปล่า
อืม
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้อยู่กับคุณกระติกอย่างแน่นอน
ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่ทรัพย์สมบัติส่วนตัว ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนก็ได้มาแจ้งด้วยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหมือนมีการออกมาเปิดเผยข้อมูล
อืม
เห็นบัญชี Clubhouse ของคุณแตงโมขึ้นสถานะออนไลน์
ค่ะ
แสดงว่าจะต้องมีคนใช้อยู่แน่นอนเลยถ้าหากเป็นการแฮ็กจะต้องไม่มีรูปนี้อันนี้คือคุณกติกเนี่ยเขาตั้งข้อสงสัยเอาไว้นะเพราะว่ารูปเนี่ยมันอยู่ในมือถือของคุณแตงโมเท่านั้น
ค่ะ
หมายความว่ายังไงหมายความว่ารูปที่อยู่ในเครื่องถ้าเหมือนกับเราไม่ได้สำรองข้อมูลไปในออนไลน์อะ
มันไม่มีทางถูกเผยแพร่ออกไป
แม้ว่าจะแฮ็กมันจะไม่ไม่เข้าใช่ไหมอ๋อมันเป็นอย่างนั้นทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันน่าจะมาจากมือถือสิอ่ะแต่ทีเนี้ยคุณกติกรู้ได้ไงว่าสมมตินะสมมติคุณแตงโมไม่ได้
ใช่ค่ะ อืม
backup เอาไว้
อืม
หรือเปล่าเออเนี่ยเราก็ไม่รู้โดยหลังจากที่เอ่อมีการอ่านข้อความในโพสต์แล้วนะคะที่เขาออกมาแฉกันคุณกติกก็บอกว่ามันเป็นการกล่าวหาฉันเลยนะในลักษณะยั่วยุปลุกปั่นทำให้ได้รับความเสียหายเดี๋ยวจะขอรวบรวมข้อมูลก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครที่มากล่าวหาเธอนะจะดำเนินคดีในภายหลัง